เซรคออกี่ปีแล้วคะอยู่มาหลายปีแล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ได,ได้ได้มาขึ้นได้มาออกงานเดียวกันกับโอดอ๋อใช่ฉนงโอดน่ารักมากเลยอ่ะ <c oughs> วันนี้สนุกม,มาก <c oughs> เจอปกติล้วเจอกันทมงานแล้วก็เจอกันบ่อยบ่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้ได้ขึ้นเวที ร่วมกันแล้วมีแค่สองคนด้วยแต่เรารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นแฟรนดอนุพันู์ใช่เป็นเหมือนกันคือเป็นคือเป็นด้วยการมาหลายปีแล้วคืออยู่คนละแหนงอยู่ผลิตภัณฑ์คนละคนละหมวดแต่ว่าคืออยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยได้มาเวทีเดียวกันแต่ผมนีงเป็นอยู่ในหมวดของผมเป็นเอ่อเซริคลีนเซอร์คับช่วยเรื่องอะไรครับก็จะเป็นเอ่อเซรใช้สสำหรับ ล้างล้างหน้าครับนคะือเขามีหลายสูตรมากแล้วก็มีตัวไมาเซล่าวอเตอร์ที่ใช้เวลาที่เราแต่งหน้าแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางออกด้วยจริงๆคิดว่ามันสำคัญสำรับเราแค่ไหนสุดๆเลยนะเพราะว่าผมมาแต่งหน้าทุกวนันก็ทุกคนคิดว่าส่วนใหญ่ก็แต่งหน้าเหมือนกัน <c oughs> แล้วก็ลองคิดว่าถ้าเราเช็ดหน้าไม่สะอาดทุกคนก็จะเป็นเหมือนกันบางทีสิวขึ้น <c oughs> ซึ่งก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับผิวหน้าเราเหมือนกันให้ความสำคัญกับผิวหน้าเราจริงๆ <c oughs> เพราะว่าเราก็มีอยู่หน้าเดียว ใช่แล้วก็ผมมาใช้แบบทํางานตรงนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยเราก็ยิ่งต้องแบบหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้าเราแล้วก็ดูแลจริงๆซึ่งเซรีเพนเซอร์เขาไม่ได้แค่ช่วยทำความสะอาดอย่างล้าลึกเขาช่วยเสร,ริมระการผิวด้วยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรต่างๆมากมายอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาเลยแย่สูตรที่แตกต่างจากฟินซิ่งทตัวอยะ่าง้างก็จริงๆแล้วเซรีเขา มีซิลเคนเซอร์มีหลายสูตรมากมีประมาณ5สูตรใช่ซึ่งแต่ละสูตรของเขาก็เหมาะกับคือเรียกได้ว่าทุกคนเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวหน้าของตัวเองได้เลยเมื่อจะเป็นผิวมีสิวผิวมันผิวแห้งหรือว่าผิวไม่เรียบเนียนหรือว่าจะเป็นตัวเมคอัพรีมูเวอร์ก็มีเหมือนกันอย่างเวลาเช็ดเช็ดยังไงเพราะบางคนจะเช็ดแลหรือ้ดูวิธีเช็ดับเช็ดยังไงไหมก็ จริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าคือปกติเ็าจะใช้สำลีเนาะแล้วก็อาเทมิชลาวเทอร์ลงมาแล้วก็เช็ดแต่จริงเวลาเช็ดนะถึงแม้จะเป็นสัลีที่นุ่มผมว่ามันก็เกิดการเสียสีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็บางทีเราอาจจะเปลี่ยนไปใช้ตัวเมคอัพรีมูเวอร์ที่เป็นพครูโฟมที่เป็นเซนเซอร์นะครับก็ลองนวดดูตัวเนี้ยเขาาช่วยละลายเพ่ช่วยล้างเพื่งสําหา่เหมือนกันแต่ถ้าใครไม่สบายใจ ใช้ไมซ่าลาวอเทอร์ของเซลวีก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเช็ดเบาเช็ดเบาเพาอย่าถูแรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียสีวันนี้มาเจอโคตรเป็นยังไงตอนแรกที่ตอนก็นก่อนที่เจอแต่ว่าไม่ได้แบบเออมาสัมผัสใกล้ชิดแบบนี้เ,ออเขาเป็นยังไงก่อนเจอ <c oughs> ปกคือป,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 ปกติโคตรน่ารักอยู่แล้วโคตรแบบเวลาเจออย่างเงี้ยก็จะเข้ามาทักตลอดเลยทักเนียด้วย,วยช่ครับก็แต่ครทางเนียได้มาขึ้นเวทีเดียวกันรู้สึกว่าเป็นอยแบบ่างที่เราคิดนะ ป็น,นอย่างที่คิดไหมกก็ซนกว่าที่คิดเยอะเลยเป็นคนขี้แกล้งแต่ว่าเราชอบครับเราชอบเพราะว่าจริงเราก็เป็นคนดื้อเหมือนกันเหมือนที่มาเจอเพื่อนน่าแต่ว่าถึงแม้ผมอายุปกติผมคิดว่าผมเด็กแล้วเราเด็กกว่า ปกติผมจะเด็กเป็นคนที่แบบเด็กกว่าคนที่ร่วมงานด้วยซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าพอมาครั้งนี้รู้สึกว่าแก่ไปเลยเพราะว่าเราแก่กว่าโฟทั้งสามปีอาจย่างพอมาเจอระดับหัวนะความสมองโฟทไม่ปวดหัวครับชอบพอคิดว่าเวลาเหมือนมองตัวเองเวลาตัวเองอยู่กับคนอื่นเวลาผมอยู่กับพี่ๆคนอื่นผมก็เหมือนโฟทเวลาอยู่กับผมแหละผมก็เป็นอย่างนี้เลยรู้สึกรู้สึกหนักใจแทนพี่คนต้องอย่นที่ต้องอยู่กับเรามันได้สัมผัสแล้วไง เป็นงานจริงแต่ผมอาจจะสดน้อยก็น้องโฟนนิดนึงแล้นิดๆยังไงนิดๆยังไงนิดเราเราบอกเลยเหรอว่าเราน้อยกว่าน้อยกว่านิดนึงโฟนโซนมากเลยอันนี้คือเราดูเองหรือว่าจะหรือว่านี่นิวเรียบร้อยเพื่อที่จะกดภาพว่าเราไม่ได้โซนทำดูไม่ถูกอ่ะคือแบบแต่แบบไม่รู้สิแบบร่วมงานจริงๆต่างๆกันครั้งแรกเนี้ยแล้ว มันก็เขินเขินหน้าทำตัวไม่ถูกนิดนึงแบบบางทีอาจจะอันนี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่น้องแต่น้องคือพุ่มเข้ามาเลยรู้สึกว่าโฟร์ดาช่วยละลายพฤติกรรมวินิลนะันนีนี้ก็คือเราจะไม่กล้าแบบว่าไปกลัวแบบว่านู่นนี่นั่งชายังเกินอยู่เก่งเก่งนิดนึงแต่น้องแล้วก็เจอคราหน้าล่ะเจอคราวหน้าก็ไม่เก่งแล้วครับเพราะเรารู้แล้วว่าน้องเฟรนลี่มาก มิใสยดีมากด้วยเจอเมื่อไหร่ก็ทาเลยอะวันนั้นขอถามนิดนึงมันมีชีโมเวทีคอนเสิร์ตว่าเสิร์ตในที่เด่นกับพี่ซีนิดนึงิีเกิดอะไรนาอแล้วลูงนิวลุงก่อนเหรอหรือเห็นเอ่อผมไม่เห็นครับมีคนบอกแฟนคลับที่นั่งอยู่ข้างล่างผมยืนอยู่ไนเทียมองลงไปตรงนี้แฟนคลับบอก อะไรนะอะไรนะอะไรนะติ๊กไม่รู้อ๋ออะไรหรอเออใช่แล้วผมก็เลยลงไปมองลูกนี่มองก่อนได้เหรอมองครับแล้วเป็นจริงหรือเปล่าภาพแล้วเป็นยังไงภาพนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริงก็เลยหันไปสกิดเฮียบอกหันไปพลิกพลิกตัวเฮียกลับมาให้หันหลังให้ยนะครับ ซีม่รูดแม่คขาบอกว่าซีม่ลูดเี่ก็เขาเรูปไปดูใช่ไม่รูดจริงเ,เขาก็ไม่รูดเหมือนเดิมรูดรูดรูดเหมือนคนง,งานนี้กับพี่ซีเกิดบ่อยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ครั้งแรกคือปกติอืมแต่บุกไม่ได้บ่อยมากคา่ะอาจจะมีบ้างใช่แต่ว่าครั้งนี้แบบ มันอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเลยนะเห็นกันไหมมันอยู่บนอิมแพคมันอยู่บนอิมแพกในหน้าบางตอนธานีที่มีคนดูเป็นหมื่นแต่ว่าเฮียไม่เขิดเราอาจจะอาจจะเขินอาจจะขบเกินที่ที่เราเจอเหตุการณ์นี้เรามีวิธีองไรบ้างที่จะรู้ว่าให้มันดูนิ่งๆให้จับได้เมบคราวที่ผ่านมานียงๆหรอคือถ้าเป็นผมมาผมก็จะห่านมาแล้วก็ลูดปุ๊บแล้วผ่านก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่พูดถึงแต่เฮียทยีตัวเอง ว่าอ,อ่ายี่บอกอ๋อเมื่อกี้หนูบอกเฮียพูดว่าอ,อ๋อเมื่อกี้หนูบอกว่าซิ่งไปรูด <c oughs> พูดออกมาเลยทุกคนก็เลยรู้หมดเลยแต่ตอนแรกที่จะไม่รู้ <c oughs> แล้วคือแบบเอ่อเหตุการณ์แบบนี้คือคนเขาลงไปไหนทุกคนก็จะแบบทุกคนก็จะจับไม่้รูดเหรอไม่ใช่ทุกคนก็จะจับ <c oughs> จ้องเขา <c oughs> ว่าว่าเออกางเกงียดเขายัางไงเอ,อ่อปกติเฮียก็ ค่อนข้างเป๊ะนะเรื่องเสื้อผ้าเป๊ะที่สุดแล้วเป๊ะก็บผมเยอะแบบคอยดูไม่ได้ดูแค่ของตัวเองดูให้ผมด้วยแบบเวลาอะไรไม่เรียบร้อยก็จะคอยมาจับให้แต่ไม่รู้ว่านั้นทําไมอาจจะรีบละมั้งรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างหลังแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมามาันก็เลยไม่ได้รูู้ั้ใจรเปล่าไม่เขาจได้ไบไนนแบบจ <c oughs> ตั้งใจไม่รู้สิบนอิม a พกเลยเ <c oughs> หรอเป็นตำนานนะ เร<น>ออากจะส่งเอาโรนี่ไปตำนานอีกเออตำนานกดใหม่ถ้าเป็นผมน่าจะไม่อยากมีตำนานแบบนี้ <c oughs> อย่ามีเลยตำนานแบบนี้ <c oughs> จริงๆขเขาเกิดน,นะเวลาผมว่าเกิดแล้วแต่กบเกลื่อนก็พูดขยี้ตัวเองไปเลยกลบเกลืออ่อนว่าเออลืมรู้สิบเวลาที่เทียเสิมลืมจะจับจับผ่บานเลยแปลว่าเอือแบบเนี้เขาเสริมผมว่าเป็นใครใครก็คือดลืมรู้สิบ์ตัวน่าคนหลายพันนับหมื่นอย่างเงี้ยใช่ กนะ็เขาดูป่าที่มีสติเริยานะวัตถุชิวนะเก็บไงทำเก็บไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเผลอเหมือนเวลาเราล้มอย่างเงี้ยล้มกลางห้างเนี่ยจริงเจ็บแต่อายมากกว่าแต่ก็ทําเป็นแบบเฉยๆก็แค่ล้มไม่มีอะไร,ตรแต่ในต <ปะ S 1> าจจะแบบว่าเตื่นใจกู <c oughs> เปล่าเต่นใจล้ม,ลม <laughs> เลยเติมใจอ่ะเออตื่นใจไม่ดูสีร<ม>หรออา้าว ป้ยายังพี่ถามไปกันเวลาเขาเขิดเขาจับผิดได้ไหมว่าเนี่ยเกียร์เขิดเพราะพูดกะตีเคียร์เขาจะพูดทีเล่นทีจริงจับได้ไหมหรอผมว่าผมดูออกนะก็จะมีบางอย่างที่แบบผิดปกติไปอาจจะแบบในตาดูมีอะไรสักอย่างเวลาเขิอ,อคืออ,อาจจะบางคนเขิดเพราแบบผิวแดงหน้าแดงอะไรเงี้ยอย่างพี่จริงเวลาเขิดนี่เอาติดตลกครับต<อ>ิดตลกเลยใช่เดีย๋ยวนี้ไม่รู้ไปนารายไม่รู้ไปกินอะไรมาตลกขึ้นทุกวันเลยมันก็ติดเรา ผมไม่ได้เป็นคนตลกย้อนดูคลิปก่อนดูย้อนดูคลิปเออหนูเป็นคนอะไรผมเป็นคนสวยเป็นคนผิวดีต่างไปจากันเขาหรอโพราะาใเซโรวีเราเป็นคนอะไรพี่เราพี่ซีเป็นคนตลกเราเป็นคนอะไรเป็นคนเออเราดูมั่นใจไปไหมครับ เต๊<แ>กเต๊กแกพูดเราต่างใจพุ่งก,ก่อนพี่ว่าเราเป็นคนสวยก็ย<ห>มันเรื่องจริงตัดขาได้นเป็นคนน่ารักด้วยเออใครก็เถียงไม่ได้เราเป็นเราหล่อได้ด้วยเออถ้าวางหล่อกับสวยเราชอบแบบไหนออชอบทั้งคู่เลยครับอ่อา,อาไม่ไม่การทำหน้าหล่อที่ดูแบบอยากเป็นเฮนิวอ่ะเฮนิวอ่ะเฮนิวอ่ะแบบแกโต้ก็มาจับจ้องอยู่หน้าหล่อเร็วเราเป็นนักแสดงเราต้องทำได้อ่ะหน้าหล่อพร้อมอ่ะเป็นเฮนิวเร็ว หล่อหล่อหล่อจังเออ่ะสวยโชว์สิสวยหล่อครับทำไมมันมาหน้าลักทำไมมัน acting มันต่างอะไรเงี้ยนะมันดูแบบสว i t c h ครับที่เวลาคนมาถามเคล็ดลับเราเราอบว่าอะไรเวลาคนมาถามเคล็ดลับเราอะเคล็ดลับอะไรอะจากหน้ารักจากผิวดีอย่างเรานอกจากเซลล์วีแล้วมันมียังงอีกนะถ้านอกจากเซลล์วีแล้ว ขาต่อนะไม่กหรือวูาเที่ยวยังไงมันมีใครรับยังไงบ้างเพราะว่าดูนิงทำงานหนักหลายคนเป็นหกสิบห้าเป็นแบบเรามีวิธีดูแลให้ให้เป็นให้ดูเฟซตลอดเวลาถ้านอกจากเซอวีแล้วดูแลยังไงก็เออผมกินน้ำเยอะผมกินน้ำช่วยจริงๆนะครับอยากจะบอกทุกคนว่ากินน้ำเถอะปกติออกมาเกียงข้างนอกบ้างแต่ว่านอกเหนือจากกินน้ำผมว่า นอนเหนือจากเซลวีกับกินน้ำผมว่าไม่ดีนะไม่ได้กินเซลวีนะมันอาจจะเป็นบุญของผมแหละอยังไงยังไงเรื่องบุญเก่าบุญเก่าบุญเก่า่าความรักหรอกครับแต่เขาบอกว่าความรักทำให้เราดูเด็กลงไปนิดนึงนะแต่เขาบอกว่าถ้าถ้ามีแฟนแก่ จาแบบเป็นอมตะแฟนแก่ม <If S 2> <im> ีเหรอไม่แฟนแก่ไม่ได้ก็ยากเป็นอมตะอยู่เหมือนกันครับเขาก็เป็นอมตะเขากินเด็กอ้าวหมายถึงไงอ้าวเมื่อกี้บอกว่ามีแฟนแก่ได้ไงได้มาได้หนึ่งคู่เลยเหรอเขาเป็นอมตะไหมล่ะเขาเป็นแวมไพร์ มันไม่ถูกแล้วอ่ะตุยสุดยไม่ตงกัถึงไม่เคยตายไหมนะลูกตุจะมาตายตรงลานคไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปตำนานเหมือนกันมาเลยครับยิงมาเลยสู้เอาหมดาววเอวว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 วพวววพวซววว็ววมววี่ เคยถามพี่ซีไหมว่าทำไมเฮียยังหน้าเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนแรกที่รู้จักกันไม่เคยครับเพราะว่าเฮียหน้าเปลี่ยนเสียงไี้หวานมากไม่หล่อขึ้นอเครอดูโตดูมีภูมิฐานขึ้นเยอะเลยอย่ามาโดนยเกินเจ็ดตนไม่รอดนะไม่รอดนะถ้าถก็อาจจะบินอยู่ตอนนี้ครับสุดท้ายแล้วมันทันวินฝากซีเจ็ดตอนรวดดูเลย วันฮาโลวีนพอดีเลยนะครับเมื่อวานก็ปล่อยไปแล้วซีรีส์เรื่องซองไวเวอร์มาหาลัยคลั่งนะครับรับชมได้ทาง Netflix 7ตอนรวดเลยตอนนี้ผมก็กำลังหาเวลาไล่ดูอยู่เมื่อวานดูไปดูพร้อมทุกคนดูขอมแ,มแฟนๆไปในในฮอนะครับดูไป1 EP สนุกมากรู้สึกว่าเปิด EP แรกมาก,ก็สนุกมา,มากๆเลยมีครบรถมันมีทั้งลุ้นทั้งน่ากลัวทั้งตกใจทั้งอยู่ดีเดี๋ยวก็เศร้าแล้วก็มีตลกด้วย ใช่รู้สึกว่าป็นซีรี์เรื่องหนึ่งที่อยากทุกคนลองเปิดใจดูเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าซอมบี้ไทยจะทําไม่ถึงหรือเปล่าแบบหแลายๆคนอาจจะเห็นความโปรดักชันความเวอร์ของซอมบี้ต่างประเทศอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ก็เวอร์ไม่แพ้กันนะ <c oughs> แล้วก็ <c oughs> เพราะดูวันดีเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วไอ้โปรดักชันคือเลิศแล้วก็บท,บทบทอันนี้คือเขียนมีที่มาที่ไป <c oughs> ได้รับการวิจัยจากวิทยาศาสตร,ร์จริงๆ <c oughs> ใช่ครับเพราะว่า พี่ๆเขาตั้งใจทําบทกันมากๆเลยอยากจะให้ลองเปิดใจดูซอมบี้ไทยดูนะคะเป็นซีรีส์ยับษ์ใหญ่ของไทยดูมันดีเราเลยซอมไวเวอร์ะคมีตอนไหคะาคสงคสงผมว่ามีแต่ว่าเมื่อไหร่มีใช่ไหมคะอาจจะมีค่ะเพรว่ามีเขากำลังปูเรืองอยู่นะมีบางคนที่ดูจบเส็จตอนแล้วเพราะว่าเมื่อวานเขาบอกกันว่าเขาจะไม่นอนถ้ผมก็เกือบแล้ว เกือบแต่นอนดีกว่าเพราะวันนี้เราทํางานเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงก็หลายๆคนอ่ะคือน่าจะเห็นตอนจบแล้วเป็นยังไงซึ่งมันปูไปได้เลยสู่ภาคสองเรียนแล้วใช่ซึ่งผมวมีแน่เพราะว่าเขากำลังทําบทกันอยู่นี่ยังไมีวิธีแนะนํำไหมให้จํานักแสดงในเรื่องยังไงบ้างเพราะว่าเยอะมากน่าจะสามหน้าไม่พอเลยชื่อนักแสดงไม่ผมยังจาไม่ได้เลยครับ เราไปต่อว่ะคมันดีเราจำไม่ได้เลยเรอไม่ได้เมื่อวานจำได้ไหมพี่แบบที่ยืนยืนย่างนั้เมื่อวานก็รู้สึกว่าเพิ่งรู้ว่าอ๋อพี่คนนี้คาแรคเตอร์ชื่อนี้เพิ่งรู้เมื่อวานเหรอเี่ถ่ายแยกคขาถึงมา เพราะว่าไม่ครับมันหายไปเป็นปีแล้วอ่ะลืมใช่ไหมสักปีผ่านไปไม่ได้พี่เมียยังไม่ได <c oughs> ้มืนพ่ายจบเป็ปีแล้ว <c oughs> อ,อใช่แล้วก็จนลืมไปแล้วว่าเราเล่นอะไรไปบ้าง <c oughs> แล้วก็พี่แต่ละคนเขาเล่นชื่ออะไรนะเพิ่งจะลืมเมื่อวานนี้แหละแต่ยังจำหน้ากันได้ใช่ไหมจำได้จำหน้าได้อยู่แล้วก็แสดงาว่าถ้าใครมาถามว่าคนนี้ชื่ออะไรเราสามารถชี้ได้ไหมว่าน้องคนนี้คือใครตอนนี้ตอนนี้ได้เลยอ๋อประกศแล้ว อ๋อใช่ครับไปเป็นเกสคอนเสิร์ตของเบกกี้ใช่ดีใจมากเลยประกาศไปแล้วครับก็ปลายเดือนปลายเดือนปลายเดือน,อนพฤศจิกเนาะก็หวังว่าทุกคนจะแบบอ๋อแต่ว่าเป็นแฟนเราเแฟนๆของเบกกี้น่ารักมากๆเลยปกติตั้งแต่ที่ผมชวนเบกกี้มาเป็นนางเอกเอเพลงอ่ b y Be My Baby Christmas ตอนนู้นแฟนแฟนก็แบบ ชอบกันเยอะแยะเลยรู้สึกว่ามันเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหนูเคยนับไหมว่าหนูขึ้นเป็นเกสกิจคอนเสิร์ตปีนไม่เคยนับก็เยอะเหมือนกันแรับแต่แล้วอยากจะขึ้นผมมาอยากร่วมงานกับพี่ๆศิลปินอีกหลายคนเลยใช่เพราะว่าเหมือนเราแบบเก็บแต้มบุญไปเรื่อยๆเพราะเราก็เป็นเด็กน้อยคนนึงที่อยากจะสัมผัสว่าพี่ๆเขาพี่ๆที่เก่งๆอ่ะ เขาเวลาเขาอยู่บนเวทีเขาทำเป็นยังไงอยากจะไปสัมษณ์อยากจะไปร่วมง,งานด้วยอยากจะรู้จักอยากจะขอเทคนิคน่นนี่นั่นจากพี่พี่เขาับแต่พี่เขาอาจจะโง่แล้วคิวหนูก็ด้วยแหละครับคิวเราก็ยากเหมือนกันก็รอ,อ,อดูนะคะว่าจะไปเป็นยังไงคฝากเชียร์ด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเนยขอบคุณค่ะอะก